ขออโหสิกรรมทำอย่างไรดี คุณโยม การขออโหสิกรรมเนี่ยเป็นประเพณีที่ดีงามนะ เวลาเราจะเปลี่ยนงานใหม่ เวลาเราจะย้ายที่ย้ายบ้าน หรือว่าจะต้องจบการอบรมอะไรสักอย่างเนี่ย แน่นอนว่าตลอดการทำงานนั้นการอบรมนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดพลั้งเผลอต่อกัน การขออโหสิกรรมเนี่ยอยู่ที่เจตนานะ ถ้ามีความตั้งใจที่จะขออโหสิกรรมต่อกันเนี่ย แน่นอนว่าพวงมาลัยดอกไม้ต่างๆ อาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดในงานที่ออกจะเป็นทางการสักหน่อยเหมือนเด็กไปขอขมาขออโหสิกรรมผู้ใหญ่ เพื่อเตรียมอุปสมบท หรือเพื่อเตรียมเปลี่ยนงานใหม่อะไรเงี้ยก็ควรจะมีดอกไม้มีพวงมาลัยไปเพื่อความเหมาะสมนะ ฉะนั้นแล้วทำผิดพลาดพลั้งไปนิดๆหน่อยๆขออโหสิกรรมกันจะได้ไม่ต้องติดไปในชาติหน้าภพหน้านะ ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเจริญสุขเจริญธรรมนะ เจริญพร